เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
ปัญญาเกิดเพราะการประกอบ และเสื่อมไปเพราะการไม่ประกอบ เมื่อรู้ทางเจริญและทางเสื่อมแห่งปัญญาทั้งสองทางนี้แล้ว บุคคล พึงตั้งตนโดยวิธีที่ปัญญาจะเจริญยิ่งขึ้น
ชีวิตไม่เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ได้เวลาที่จะมาพบกันกับรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง เพื่อจะนำพาเอาความหวังมาให้กับทุกท่านที่ อาจจะมีคำถามอยู่ในใจ เอ๊ะ เรื่องนั้นเราจะทำยังไง เรื่องนี้เราจะทำอย่างไร และคิดว่าเรื่องที่ เราจะพูดกันในวันนี้ จะเป็นเรื่องที่ตรงกับใจมากที่สุด ดิฉันได้มาที่วัดราชผาติการามนะคะ มากราบนมัสการพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรากร เจ้าอาวาสแห่งวัดนี้ และท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมด้วย จากการได้กราบสนทนากับท่านก็ทราบว่า ท่านมีความเป็นห่วงเป็นใยสังคมของเราในยุคปัจจุบันมากนะคะ สารพันปัญหาที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ไม่เลือกสังคม คือเหมือนกับทุกๆสังคมย่อยล้วนแล้วแต่มีปัญหาทั้งนั้น เดี๋ยวเราจะไปกราบนมัสการ ขอ ธรรมะจากท่านในการที่จะรับมือกับปัญหาสังคมเหล่านั้นกันค่ะ กราบนมัสการค่ะท่านคะ
ขอเจริญพร
ค่ะ โยมก็คิดว่าความห่วงใยของท่านนั้นเป็นความห่วงใยที่ตรงกับใจของคนจำนวนมากนะคะ เหมือนกับ เมื่อเราเสพสื่อต้องใช้อย่างนี้ว่าส่วนใหญ่จะเสพสื่อ เราก็จะได้ข่าวนั้นข่าวนี้ข่าวโน้น call center บ้างละ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็ยังแก้ไขไม่ได้ หรือว่าคนสมัยใหม่เนี่ยทำไมเป็นคนใจร้ายใจดำชอบกระทำความรุนแรง แม้กระทั่งในครอบครัว คนที่รักรักกันแก้ปัญหากันไม่ได้ก็ฆ่ากัน แล้วก็ แม้กับตัวเอง ซึ่งน่าจะเป็นที่รักมากที่สุดแล้ว ก็ยังฆ่าตัวตายกันเยอะมาก คงจะให้ท่านช่วยเมตตา ให้ธรรมะพวกเราแบบ แน่นๆเนื้อๆเลยค่ะ นมัสการค่ะท่านค่ะ
ขอเจริญพรท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ตลอดถึงพุทธศาสนิกชนและประชาชนทั้งหลาย ในฐานะของ ผู้ที่ร่วมอยู่กับสังคมนี้ จึงต้องแสดงธรรมะ บวกกับความคิดเห็นและความเข้าใจ ด้วยความปรารถนาดี ที่มีอยู่ในใจว่า ทำอย่างไรถึงจะช่วยสังคมในปัจจุบันนี้ได้ วันนี้จึงขอนำความคิด ความห่วงใย แทนท่านทั้งหลาย ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย กับสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ทุกคนก็มีความรู้ มีความสัมผัส มีความคิดเห็น ที่แตกต่างกัน มันเป็นเรื่องปัญหาที่ยิ่งใหญ่และกว้างขวางมากเลย เหมือนนำเรือออกมหาสมุทร พอออกไปแล้วก็ไม่รู้ว่าฝั่งอยู่ตรงไหน อยู่ในท่ามกลางทะเลวนที่ ไม่เห็นฝั่ง อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะถ้าไม่เห็นฝั่งแล้วก็ไม่รู้ก็เมื่อเราไม่เห็นอะไรเนี่ยเราจะ เราจะต้อง จับจุดของเราอยู่ตรงไหนถ้าไม่เห็นอะไรเอ่ยก็ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย ก็ให้มาดูตัวเอง ดูตัวเองให้เห็น เมื่อดูตัวเองให้เห็นแล้วสิ่งที่เราเคยเห็นมานั้นก็ไม่แตกต่างอะไรกัน นั่นอย่าทำความรู้สึกว่าเราเกิดว้าเหว ไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่อาศัย เพราะที่พึ่งนั้นตามหลักธรรมชาติหรือหลักศาสนาทุกๆศาสนาหรือทุกๆสังคมเนี่ยก็ทำซึ่งที่พึ่งให้กับเราตามฐานานุรูป ในด้านวัตถุภายนอกวัตถุภายในเนี่ย แต่พระพุทธศาสนานั้น พูดโดยรวบยอดว่าทุกคนต้องมีที่พึ่ง ถ้าไม่มีที่พึ่งก็เป็นคนอนาถา
อืมค่ะ
อนาถาอาแปลว่าไม่นาถาแปลว่าที่พึ่ง ไม่มีที่พึ่งอ่า และถ้าเอา ปัญหาของ หาที่พึ่งมาในปัจจุบันเนี่ย คนก็ตั้งจุดไม่ค่อยถูก เมื่อตั้งจุดไม่ถูกก็คือไม่มี ไม่มีจุดยืนก็ได้ไม่มีเป้าหมายก็ได้ พูดอย่างโดยทั่วไปหรือว่าอย่างพื้นฐาน อาจจะใช้ศัพท์ว่าเบสิกก็ได้นะ <laughs> พื้นฐานนะ เอ๊ะทำไปทำมาเนี่ยลืมมองตัวเอง ไอ้การลืมมองตัวเองก็ไม่ได้ผิดอะไรละ สิ่งที่เราควรจะสนใจในหลักของศาสนาก็คือสิ่งที่อยู่ในตัวเราเนี่ย และสิ่งที่อยู่ในตัวเราที่เราไม่สนใจคือขนตาตัวเอง ไม่มีเคยใครนับขนตาตัวเองว่าเป็นยังไง
ค่ะ
เพียงแต่มาตกแต่งให้มันสวยให้มันงามอะไรว่างั้น แต่อันนี้แหละเป็นปัญหาอันหนึ่งที่เราจะต้องนำมา ตั้งประเด็นว่าไม่เห็นใครก็ให้เห็นใจตัวเอง
ค่ะ
การเห็นใจตัวเองนั้นเพื่ออะไร หลักของการเห็นใจตัวเองหนึ่งให้อ่านใจตัวเองออก สองบอกใจตัวเองได้ สามใช้ใจตัวเองเป็น สี่เห็นใจตัวเองชัด ถ้าเราเห็นใจตัวเองชัดแล้วเนี่ยนั่นนะเราก็ได้หลักแล้ว ได้หลักแล้ว สิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นในโลกนี้เนี่ย ที่เราทั้งหลายเป็นห่วงกันเนี่ย เรียกกันตามภาษาในปัจจุบันนี้ว่าโลกที่พัฒนาไป ไร้พรมแดน ไม่มีพรมแดน เมื่อไม่มีพรมแดนแล้วเราก็จะต้องหาสิ่งทั้งหลายที่ไม่มีแหละ ให้ เข้าอยู่ในขอบในเขตของความรู้สึกของเราซึ่งสังคมไม่รังเกียจและยอมรับได้ เพราะนั้นในวันนี้จึง พูดกันว่า สังคมที่น่าเป็นห่วงอยู่ทุกวันนี้ ก็คือหนึ่งคนที่ไม่รู้จักตัวเอง
ค่ะ
ไม่ได้ตั้ง ความรู้สึกและตั้งความปรารถนาไว้ในจิตใจของตัวเองจึงจึงไม่เห็นความงดงามของธรรมชาติและสิ่งที่เป็นจริง เพราะนั้น ในสังคมปัจจุบันนี้ที่ว่าพัฒนาไปอย่างไร้พรมแดน ก็คือมีความสะดวกสบายสนุกและถูกใจ สะดวกสบายสนุกและถูกใจเนี่ยทิ้งความถูกต้อง เพราะฉะนั้นในวันนี้จึงให้ประเด็นหัวข้อไว้ว่า คนที่จะเข้าใจสังคมในปัจจุบันนี้ได้เนี่ยหรือสามารถที่จะรับทุกอย่างที่เข้ามาสู่เราตามที่โลกเขาเจริญนั้นนะ แต่เราก็ จะต้อง ตั้งสติ ริเริ่ม เติมปัญญา ทำปัญหาและอุปสรรคให้เป็นโอกาส ฉลาดใช้เวลา อย่าสะอย่าเสียท่าไปเสียก่อน อย่านอนทับสิทธิ์ ให้ดำเนินกิจต่างๆด้วยสติและปัญญา นี่แหละเป็นหัวข้อที่ตรงประเด็นว่าจะแก้ไข การเจริญของโลกในปัจจุบันนี้ได้อย่างไร เมื่อเราได้คิดอย่างนี้แล้วเนี่ยก็จงสรุปว่าในชีวิตของเราเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ชีวิตของเราเกี่ยวข้อง สองอย่าง คือตนเองกับสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมนั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วเจริญพัฒนามากแต่ตนเองนั้นพัฒนาไปแค่ไหน เพราะฉะนั้น การที่จะเข้าใจในสังคมหรือความเจริญรุ่งเรืองนั้น เราก็ จะต้อง มีจุดยืนของเรา ว่าสิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นนั้น เราไม่ยอมรับทีเดียว แต่ก็จะต้อง ตั้งความรู้สึกเอาไว้ ซึ่งทุกท่านก็ไม่มีอะไรที่แตกต่างกันคนเรามีอยู่สามอย่าง หนึ่งอดีต สองปัจจุบันสามอนาคต ซึ่งใครก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นประเด็นว่าจะแก้ปัญหาของสังคมได้ในปัจจุบันนี้ หนึ่งต้องรู้จักอดีต สองรู้จักปัจจุบันปัจจุบันสามรู้จักอนาคต เมื่อรู้จักแล้วเนี่ยประเด็นก็คือว่าอย่าไปนึกถึงอดีตให้มากเกินไปจนหมด สติปัญญาที่จะคิดอย่างอื่น อย่าไปติด หรือหวังอนาคต จนทำให้ฟุ้งซ่าน อย่าไปคำนึงถึงอดีตอย่าไปหวังอนาคตให้อยู่ในปัจจุบัน โดยเฉพาะ อดีตนั้นใครไปติดในอดีตมากก็ลืมไม่ได้ ท่านก็ประนามไว้ว่าเป็นคนที่โง่เขลาเหมือนควายขอโทษต้องใช้คำนี้เพราะทุกคนก็รู้จักนิสัยควายและไม่วายจะเคี้ยวเอื้อง คนรู้เรื่องอตีตังมาตั้งขานไม่รู้พิริพิไรไม่รู้จบงบประมาณท่านเปรียบปานเหมือนควายน่าอายเอ่ย นี่เราต้องได้แล้วหลักอันนี้อนาคตถึงยังมาไม่ถึงก็ไม่ต้องไป
ค่ะ
คำนึงให้มากเกินกว่าความจำเป็น ข้อสำคัญที่สุดก็คือรู้ปัจจุบันให้ดี
ค่ะ
ถ้าเรารู้ในปัจจุบันเนี่ยปัจจุบัน จะเป็นการตอบอดีตและอนาคต ในการอยู่กับปัจจุบันก็ ทำยังไงอ่ะ ก็ให้อ่านใจตัวเองออกบอกใจตัวเองได้ใช้ใจตัวเองเป็นเห็นใจตัวเองพัดชัด
ค่ะ
แล้วสิ่งเหล่านี้ก็เกิดจากจิตใจของเราเอง และจิตใจของเราก็มีกายวาจาใจ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รวมทั้งหลายเนี่ยทั้งสิ่งเหล่านี้ให้รวมเป็นหนึ่งให้ได้ถ้ารวมเป็นหนึ่งได้แล้วเราหวังว่าเรามีจุดยืนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พอเราได้จุดยืนในสังคมแล้วต่อไปเราก็จะได้ทำความเข้าใจ ในสังคมหรือที่มีจุดยืนในใจของเราอย่างไรอันนี้ก็จะได้ว่าไปใน รายการต่อไปในคราวต่อไปวันนี้ก็เห็นว่าต้องยุติด้วยเวลาเพียงเท่านี้
ค่ะ
นั้นขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังและผู้ชมทั้งหลายตลอดถึงประชาชนทั้งหลายโดยทั่วกันขอเจริญพรและสวัสดี
สาธุค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ เต็มอิ่มไปเลยนะคะแล้วก็ชัดเจนอันนี้เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะคะแต่คิดว่าหลายคนใคร่ครวญตามเออจริงนะ ที่ ท่านท่านพระเดชพระคุณได้พูดเนี่ยนะคะเหมือนกับว่า เราลืมไปเลยเนาะเราก็มัวคิดตัวว่าทำไมโลกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ไอ้โลกเมื่อก่อนตอนที่เรามีความสุขนะมันไม่เป็นแบบนี้ ท่านก็ให้สตินะคะให้ใช้สติ ให้ใช้ปัญญา และ อย่าไป กังวลอย่าไปติดอยู่กับอดีต แล้วก็อย่าไปหวังไกลไปถึงอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงให้อยู่กับปัจจุบันวันนี้ก็ได้ไปเนื้อเนื้อเท่านี้ก่อนนะคะอย่างไรก็ตาม ท่านยังเมตตาที่จะให้เราได้มา บอกในสิ่งที่ควรรู้สำหรับชาวพุทธทั้งหลายในรายการชีวิตไม่สิ้นหวังอยู่วันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ